สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูเฟิร์นนะคะ วันนี้ครูเฟิร์นมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาให้เด็กๆทุกคนได้ทำด้วยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะอยู่ในหน่วยฤดูฝน มีชื่อกิจกรรมที่ว่าประดิษฐ์ร่มจากจานกระดาษนั่นเอง ไหนใครเคยทำบ้างเอ่ย ใครเคยทำยกมือขึ้นสูงๆเลยค่ะ ถ้ายังไม่เคยทำและอยากที่จะทำ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกันก่อนเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์กันเลยนะคะ หนึ่ง จานกระดาษ สอง สีไม้ สาม รถเทปใสหรือว่ากาวสองหน้านะคะ สี่ หลอด ห้า เม็ด หก กรรไกร
โอ้โหลอยมาแล้ว และนี่ก็เป็นวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ที่ใช้ในการประดิษฐ์ร่มจากจานกระดาษค่ะ ไหนเด็กๆลองนับพร้อมกันสิคะว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห มีตั้งหกแน่ เด็กๆก็ได้รู้จักกับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์ร่มจากจานกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ ไหนใครอยากประดิษฐ์ร่มจากจานกระดาษแล้วบ้างเอ่ย อ่า คุณครูรู้ว่าเด็กๆทุกคนอยากจะทำกันแล้วเนาะ งั้นเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไป ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆระบายสีบนจานกระดาษค่ะ ระบายด้านที่เป็นสีขาวนะคะ ระบายตามจินตนาการเลยค่ะ หรือจะวาดลวดลายอะไรลงไปก็ได้ค่ะ แล้วแต่เด็กๆเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆพับจานกระดาษตามคุณครูเลยค่ะ พับครึ่งนะคะ จะได้แบบของคุณครูเลย นี้พับครั้งที่หนึ่งนะคะ พับตามคุณครูเลยค่ะ ต่อไปเราจะพับครั้งที่สองนะคะ พับตามคุณครูค่ะ อ่า เราจะได้เป็นกรวยขนาดใหญ่เนาะ ก็พับครั้งที่สามค่ะ เราจะได้เป็นกรวยขนาดเล็ก เหมือนของคุณครูยังคะ ต่อไปให้เด็กๆกางจานกระดาษออกเลยค่ะ กางออกมาเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าจานกระดาษนะคะ จะเป็นรอยพับเป็นซี่เป็นซี่เหมือนซี่ร่มเนาะ ให้เด็กๆเลือกจับด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เอามาชนกันค่ะ เหมือนที่คุณครูทำเลย จากนั้นนะคะก็จะใช้กาวสองหน้า หรือจะเป็นก๊อตเทปใส หรือจะเป็นแม็กก็ได้นะคะ ใช้ในการยึดติดรอยพับเมื่อกี้ที่เราจะนำมาต่อกันค่ะ ยึดให้แน่นนะคะ อย่าให้หลุดนะ ไม่งั้นร่มไม่สวยเนาะ อ่ ดูคุณครูดีๆนะคะ และทำตามค่ะ จะใช้ก๊อตเทปหรือว่ากาวสองหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ถ้าใครมีกาวสองหน้าก็ใช้กาวสองหน้า ถ้าใครมีสก๊อตเทปก็ใช้สก๊อตเทป ถ้าใครมีแม็กก็ใช้แม็กเนาะ ของครูเฟิร์นใช้กาวสองหน้าแบบบางในการติดนะคะ อ่า ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ตัวร่มแบบน่ารักน่ารักแล้วค่ะ เย้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาจับกลีบร่มนะคะ ให้เป็นซี่ร่มกันเนาะ โดยการที่พับไปเลยค่ะ พับตามคุณครูเลยนะคะ พับให้เข้าครึ่งของแต่ละช่องนะ อ่า ดูคุณครูเป็นตัวอย่างได้เลยค่ะ ค่อยๆพับไปเรื่อยๆจนครบทุกช่องนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ก็กางออกจะเห็นได้เนาะว่าข้างในเป็นเหมือนรูปดาวเลย พอเราพับเสร็จเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาสก๊อตเทปใสมาติดข้างในตัวร่มนะคะ โดยเราจะใช้สก๊อตเทปใสเนี่ยนะคะ ยึดระหว่างตัวร่มกับคันร่มนั่นเอง คันร่มของเรานะคะ แล้วก็จะใช้หลอดดูดน้ำค่ะ อ่า ยัดเข้าไปแล้ว สังเกตวิธีการพับสก๊อตเทปของครูเฟิร์นให้ดีๆนะคะ ตัดออกมาปุ๊บ แล้วก็ม้วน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  ม้วนเข้าไป ม้วนเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาหลอดแหย่ลงไปค่ะ อ่า แล้วก็แปะแปะแปะด้วยสก๊อตเทปใส ทำยังไงก็ได้นะคะ อย่าให้หลอดเนี่ยหลุดออกเนาะ ทำให้แน่นที่สุดเลย กดลงไปค่ะ อย่าให้หลุดเนาะ ติดไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว ติดไปเยอะๆเลยก็ได้ จะได้แข็งแรง เห็นได้ว่าก้านร่มเรายาวมากเลย เฟิร์นก็เลยใช้กรรไกรตัดก้านร่มให้สั้นลงนะคะ เย้ๆ เสร็จแล้วค่ะร่มคุณครูเฟิร์น
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะร่มของครูเฟิร์นนี่ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะครูเฟิร์นก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ประดิษฐ์ร่มจากจานกระดาษมาให้เด็กๆทำกันเพียงเท่านี้เนาะกิจกรรมหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรไว้เจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมส่งรูปภาพเด็กๆกับผลงานที่สำเร็จแล้วมาให้ครูดูทางไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย
เด็กๆอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อ่าอยากเห็นจังเลยว่าร่มของเด็กๆเป็นยังไงนะ จัดทำสื่อวิดีโอการสอนโดยคุณครูทวนไทยเกิดเกือน คุณครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดควนท่าแร่ค่ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสามค่ะ